เอาวันนี้พิเศษสักนิดหนึ่งพี่บาอูคะนอกจากที่จะมีเราสองคนแล้ววันนี้มีนี่เขาเรียกอะไรนี่
ครับ <laughs> นมต้มต่อเช้านะครับ
นมตอม ค่ะ
เป็นนมที่เขาเตรียมไว้ในช่วงงานชักพระวันออกพรรษาครับ ซึ่งจะตรงกับต่อเช้าวันอังคารที่
ต่อเช้าแล้ว
11 ตุลาคม 2565 ครับ
ค่ะที่จริงอันนี้เนี่ยมีประวัติกันเดียวข้อแหละผวยสักคิดน้องเกิดไม่ทัน
อืม อ่ะ ไม่ทันนะ
นะคะ <laughs> นมตอมบางคนก็เรียกข้าวต้มลูกโยนนมลูกโยนอะไรคนเรียกกันไล่ย่างบางทีนะเป็นนมประจำงานประเพณีชักพระแหละค่ะก็มีประวัติที่เขาเล่ากันมาค่ะพี่บาอูว่าในสมัยก่อนค่ะที่พระพุทธเจ้านะคะท่านได้เสด็จกลับจากชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็มีพุทธศาสนิกชนแหละค่ะไปรอรับกันเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืม อืมครับ อืม ครับ
ไม่ได้ไปมือเปล่าค่ะก็เรียกว่ามีการเตรียมภัตตาหารนะคะไปถวายกันในสมัยก่อนเขาก็มีการเรียกว่านำมาห่อนะ
อืม
ใช้วิธีห่อภัตตาหารด้วยใบไม้ค่ะทีนี้ครั้นที่ไปถวายแบบใกล้ชิดพระองค์ก็ไม่ถึงเพราะว่าคนเยอะ
อืม คนเยอะ คนเยอะมากนะครับ
นั่นแหละค่ะก็เลยใช้วิธีการโยนและพี่บาอูนะนั่นก็เลยเป็นที่มานั่นเองค่ะโดยเฉพาะชาวใต้เราค่ะก็ได้นำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แหละค่ะมาประยุกต์ในตอนนี้นะคะให้สอดคล้องกับพุทธประวัตินะคะเรียกว่านมตอมค่ะนมตอมนี้ค่ะคุณผู้ชมไล่ฐานก็ทราบกันดีแล้วนะก็เป็นข้าวเหนียวนะ
ครับ อืม
ชายข้าวเหนียวเอามาพัดกับน้ำเทใส่เกลือใส่น้ำตาลค่ะแล้วก็พัดค่ะพี่บาอูพัดจนว่าน้ำเทมันแห้งใช่ไหม
อืม ครับ อืม
ทีนี้ก็นำมาห่อด้วยใบพอเป็นรูปสามเหลี่ยมนี่ไม่ใช่ห่อกันง่ายๆนะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ยิงยาเข้าไปเลยแผ่นพึ่งพี่บาอูนี่
นี่เป็นก้านเดียวเลย ก้านเดียวเลยนะครับ ใบเดียวไม่ได้ตัดใบมานะตัดมาห่อตัดมาห่อที่รู้ที่รู้
ค่ะ
นี่เป็นก้านเดียวอยู่พอดีนะครับ แล้วห่อห่อห่อเลยพอนี้เลย
อ๋อก็คือไม่ได้ตัดมาเป็นก้านอะไรก็คือก้านเดียวเขาห่อได้เป็นพันนี้เลยคุณผู้ชม
ครับเนี่ยฉกไปได้พอดีเลย
เป็นชุกเลย
เวลาไหว้ก็ไปทางฉุกนี่เลยนะครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นนมตอมที่ว่าชาวบ้านเขาก็ห่อที่ก็เอามาแจกจ่ายแจกข้างบ้านมั่งแจกอะไรกันมั่งแหละค่ะโดยเฉพาะต่อเช้านี้เราจะมีการลักพระกันแล้วค่ะบางคนก็ไปยอดเรือพระที่ก็ได้นมตอมนี่มากันเอามากินร่อยๆแล้วก็ถือว่าเป็นขนมมงคลนะคะที่เราเห็นกันอยู่นี่ค่ะที่เรานำมาโชว์กันค่ะเป็นนมตอมที่นำมาจากวัดกงตากตำบลช้างทรายอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะที่สืบทราบประเพณีแทงตอมหรือว่าห่อตอมนะชาวบ้านเขาก็จะช่วยกันทำค่ะเพื่อจะนำไปแจกต่อเช้านี้ที่จะมีการลักเรือพระนั่นเองค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ที่พี่บาอูบอไปแรกแต่เดียวว่าใบจากใบเดียวเนี้ยมาห่อได้โดยไม่ต้องตัดเลยนะเป็นฝีมือของคุณขวัญใจจันอุ่นบ้านกงตาค่ะมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถห่อตอมเป็นช่อพันนี้ได้เลยไม่ต้องตัดไม่ต้องฉีกใบพอ
ครับ อืม อืม ครับ
ห้าแลได้ยากแล้วปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าปกติแค่เราทำชิ้นเดียวอะค่ะแทงใบพอนี่ยากนะไม่ใช่ห่อกันง่ายๆนะแต่ว่านี่คุณพี่ขวัญใจเนี่ยค่ะสามารถห่อได้เป็นช่อพันนี้เลย
อืม อืม แกะแลฉันเลยนะครับ
อันนี้ที่แก่แล้วหรือว่าที่กินโชว์คะอันนี้
<laughs> นี่ข้างในนะครับ ไม่ว่านหมาก นมต้มนี่ต้องไม่ว่านหมาก เป็นข้าวเหนียวพอดี
ค่ะ
นี่ ไฮน่ากินนะ ไว้ก่อนนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวจบรายการก่อนนะ
กาแฟสักแก้ว <laughs> เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวต้มลูกโยนหรือว่าหนมต้มที่ว่าใครก็เรียกกันคนละแบบนะคะ แต่ก็เหมือนกัน ถ้าใครที่อยากอีชิมค่ะ ตอนเช้านี้ไปลากเรือพระถึงก็ลองชิมกันแลได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหนมต้มที่นำมาฝากกันค่ะ แต่